ช่วงปลายปีแบบนี้อากาศเนี่ยเย็นหลายพื้นที่หลายคนก็วางแผนจะไปเที่ยวกันนะครับอย่างเช่นที่ภูกระดึงก่อนหน้านี้ก็มีคนเนี่ยขึ้นไปแล้วแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็มีการปิด
ค่ะ
จนล่าสุดวันนี้ภูกระดึงเปิดให้กลับขึ้นไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยไปยืนรอเลยรอจะขึ้นภูกระดึงประมาณ300คนนะครับซึ่งหลังจากที่เขาปิดไปเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องมีมาตรการในการคุมเข้ม
ค่ะ
พูดคุยกับบรรดานักท่องเที่ยวนะฮะว่าเวลาขึ้นไปแล้วจุดไหนเที่ยวได้บ้างแล้วจุดไหนที่ไปเจอช้างป่าจะต้องทำตัวอย่างไรนะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะครับพาไปดูบรรยากาศกันคุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่12ธันวาคมหลังจากที่เกิดเหตุช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวหญิงวัย49ปีเสียชีวิตทำให้วันรุ่งขึ้นอุทยานเนี่ยสั่งปิดภูกระดึงเพื่อความปลอดภัยและวันนี้เป็นวันแรกที่ภูกระดึงกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมารอขึ้นภูกระดึงมากกว่า300คนแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเลยฮะ7 โมงเช้านะครับก็จะต้องมานั่งฟังเจ้าหน้าที่บรรยายก่อนนะเวลาขึ้นไปเนี่ยจะต้องเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัยนะคือก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถึงแม้ว่ายังหวั่นใจอยู่กรณีช้างป่าที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ก็เชื่อมั่นถึงการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่วันนี้ก็เลยพร้อมใจจะมาเที่ยวแล้วนะฮะปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เชื่อใจว่าปลอดภัยแน่นอนไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันครับ
เชื่อมั่นในตัวเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ มาตรการถามว่ารู้สึก หวั่นใจนิดๆหน่อยๆไหมมีบ้างแต่ก็ยังเชื่อมั่นในตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็ แผนการของการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่
โดยหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมนะคะนายวีระขุนชัยรักษ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเวลาจะเปิดภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องมีสัญลักษณ์ใช่ไหมคะวันนี้นำทีมค่ะตีระฆังเป็นสัญญาณให้นักท่องเที่ยวเดินขึ้นพิชิตภูกระดึงและจับจองลูกหาบได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เน้นย้ำมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวจัดทีมเจ้าหน้าที่ดูแลผลักดันช้างและเตรียมกู้ชีพกู้ภัยสำหรับเหตุด่วนเหตุร้ายด้วยส่วนนักท่องเที่ยวแนะนำให้ศึกษาเส้นทางท่องเที่ยวและให้จับกลุ่มเดินทางกัน3คนขึ้นไปค่ะมีอะไรเกิดขึ้นจะได้มีเพื่อนนะคะจะได้ช่วยเหลือกันได้แล้วก็ยังย้ำว่าในปัจจุบันผานกแอ่นที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุที่ช้างป่าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแต่ว่าผาหมากดูกจนไปถึงผาหล่มสักอันนี้เป็นโซนที่ปลอดภัยสามารถเดินเที่ยวได้อย่างมั่นใจ
ครับ
100% ค่ะ
ผานกแอ่นซึ่งเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าที่ก็ได้ผลักดันช้างออกจากบริเวณดังกล่าวไปแล้ว ระยะที่ปลอดภัยเนี่ย ช้างควรจะห่างออกไปประมาณ2 กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเพื่อความมั่นใจเนี่ย จะมีทีมของอุทยานเนี่ยจะเฝ้าดูพฤติกรรมอีกว่าจะย้อนเข้ามาแล้วก็ ปลอดภัยอย่างแท้จริงหรือเปล่าส่วนจุด จากผาหมากดูกไปจนถึงผาหล่มสักเนี่ยโซนโน้นปลอดภัยนะครับมีเจ้าที่ คอยเฝ้าระวังคอยผลักดันเนี่ยกันไว้ ไม่ให้ช้างไปจุดดังกล่าวได้ จุดนั้นเนี่ยเชื่อมั่น ได้อย่าง 100% นะครับไม่มีปัญหาไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ทางกรมเองเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณเพิ่มบุคลากร ขึ้นไปเนี่ยเพื่อให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่ตลอด ช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยว ใช้พื้นที่จุดชมวิวต่างๆนะครับ
ทีมเจ้าหน้าที่เขาก็พร้อมนะคะ เห็นภาพการเตรียมพร้อมมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ที่นำมาเพิ่มเติมในการขับขี่ลาดตระเวนนะคะ
ครับ
รวมถึงพวกอุปกรณ์ในการกู้ชีพกู้ภัยด้วยหลังจากนี้ก็จะมีมาตรการไปสร้างโป่งเทียมอะค่ะ
ครับ
เป็นโป่งช้างอยู่ในป่า เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างออกมาด้านนอกมาทำร้ายนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่ทีนี้ต้องขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยว เอาอะไรขึ้นไปทานเนี่ยเก็บกลับลงมาให้หมดนะ
ครับ
ไม่งั้นกลิ่นมันจะยังอยู่นะคะ แล้วช้างเหล่านี้มันอาจจะออกตามกลิ่นมาได้
ใช่ แล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเจอสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะอย่าเพิ่งหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
ค่ะ เอาตัวรอดก่อนนะคะ
ครับ